เนตรพระกรรณ แล้วก็สีที่ใส่คือสีของแผ่นดิน นะครับแล้วท่านมีความรู้สึกกับบ้านกับเมือง ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันที่ครบ70 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปฐมบรมราชโองการ ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขมหาชนชาวสยาม ส่วนข้าราชการนั้น ก็จะต้องทำหน้าที่ ด้วยหลักธรรมาภิบาล ทั้ง6ประการ ผมดีใจที่สุดนะครับที่ท่านได้มาขับเคลื่อน เรื่องยุทธศาสตร์และเอายุทธศาสตร์พระทานเข้าใจเข้าถึงมาใช้แล้วก็นำยุทธศาสตร์ นะครับประชารัฐ จากแผนพัฒนาฉบับ ที่8นะฮะ2540 เพิ่งมาใช้ในปีนี้ ซึ่งเป็นปีที่ แผน11ปี59เท่ากับผ่านมาเกือบ20ปี รวมไปถึงเรื่องธรรมาภิบาลก็เช่นเดียวกันแสดงว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย เรามีแผนอยู่แต่การนำมาสู่การปฏิบัติเนี่ย มันไม่มีใครที่เข้าใจ แล้วเข้าถึง แล้วนำมาปฏิบัติหรือการพัฒนานั่นเอง แต่วันนี้ประเทศไทยถือว่าโชคดีมากๆที่มีท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ถึงหน้าที่นะครับแล้วแบ่งงานออกมาชัดเจน นะครับแล้วท่านก็ชี้นำ พวกเราซึ่งเราเองเนี่ยนะครับผมเรียนว่านักศึกษารุ่นนี้ได้พบกับ พระพรหม ที่มจร. ท่านบอกกับเราว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ 2475 เพราะว่าเอาพระราชอำนาจของพระองค์ท่านมา แต่ไม่เอาพระราชธรรมมาด้วย นะครับซึ่งพระองค์ท่านมีทศพิธราชธรรมแต่วันนี้ในระบบราชการไม่มี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ฟังจากท่านที่เล่าแล้วพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมกับความมั่นคงแล้ว ผม ขออนุญาตกล่าวในนามของพวกเราทุกคนนะครับ เรามั่นใจว่า เราได้พบกับ ต้นบุญต้นแบบ แล้วมาพูดให้พวกเราฟัง กระจ่างชัดเจนนะครับเราสัญญาว่า พวกเราจะช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับโดยให้พระองค์เป็นต้นบุญต้นแบบ นะครับในเรื่องของ ทศพิธราชธรรม ส่วนใครที่เป็นข้าราชการนั้นก็ต้องใช้หลักธรรมาภิบาลทั้ง6ประการส่วนประชาชนทั่วไปก็นำ นะฮะหลักคุณธรรมข้อเดียวไปปฏิบัติ นะครับ4ประการที่พระองค์รับสั่งไว้เมื่อปีพ.ศ. 2525 นะครับคุณธรรม4ประการ งั้นในวันนี้นะครับผมถือว่า เป็น เกียรติยศ นะฮะเป็นมหากุศลเป็นบุญเหลือเกินที่เราได้มาฟังท่านวันนี้ ผมเองเรียนตรงๆนะครับเดิมผมยังไม่ได้ทราบข้อมูลว่าวันนี้ท่านมา แต่ผมเจอกับท่านประธานอดีตประธานสภาท่านสุชนพอดีตอนเข้ามาท่านบอกท่านรู้ไหมเดี๋ยวท่านหม่อมมาวันนี้เดี๋ยวเราขึ้นมาหาหม่อมกัน นะครับท่านก็ชวนกับผมมานั่งตรงนี้นะครับก็ ขอให้พวกเราไม่มีอะไรให้กับท่านนะครับด้วยใจอยากให้พวกเราปรบมือให้กับท่านเป็นเกียรติยศนะครับ แล้วก็ท่านเป็นต้นบุญต้นแบบที่จะนำพาประเทศชาติให้รอดพ้นจากวิกฤตต่อไปนะครับขอบพระคุณท่านมากครับ